การร้องเพลงนะคะ มันคือการใช้ร่างกายทำเป็นโน้ตออกมา เรากำลังใช้ร่างกายมนุษย์หนึ่งนี้สร้างโน้ตออกมา เพื่อให้เกิดเป็นดนตรีเป็นคลื่นเสียงเป็นความไพเราะ ดังนั้นเนี่ยมันใช้กายภาพทั้งหมดเลยค่ะ เชื่อมโยงกัน นี่คือความมหัศจรรย์ของร่างกายเรา เราเนี่ยเป็นได้ทุกเสียงเลย เสียงเครื่องดนตรีเนี่ยถูกลอกเลียนแบบมาจากธรรมชาติ และมนุษย์ก็สามารถลอกเลียนแบบเครื่องดนตรีทุกอย่างได้เช่นเดียวกันค่ะ เครื่องดนตรีชิ้นแรกที่เกิดในโลกนี้ก็คือเสียงของมนุษย์ ก่อนเลย ก่อนที่จะมีกลอง มีกีตาร์ มีอิเล็กโทน มีเบส มีดับเบิลเบส มีไวโอลิน มีเปียโนนะคะ ก็คือเสียงของมนุษย์ ทีนี้เราเนี่ยกำลังใช้ร่างกายเราเล่น เป็นโน้ตออกมา สร้างเป็นคลื่นเสียงออกมา ให้มันสอดคล้องกันกับดนตรี เกิดเป็นจังหวะ ไม่ว่าจะเป็นจังหวะช้า จังหวะกลาง หรือว่าจังหวะเร็วที่เป็นเพลงสนุกสนาน ดังนั้นเนี่ยค่ะ เราเนี่ยจึงต้องใช้ความยืดหยุ่นของกระบวนการสร้างโน้ตจากร่างกายเราเนี่ยมากมายเลย ไม่ว่าจะเป็นทั้งใบหน้านะคะ ใบหน้าเนี่ยก็มีกระพุ้งแก้ม มีกระพุ้งแก้มข้างในนะคะ มี ปาก มีเหงือก มีลิ้นนะ มีฟัน มีเพดาน มีการใช้จมูก ใช้กล้ามเนื้อยืดหยุ่นของริมฝีปากกับใบหน้า แล้วก็ใช้ขากรรไกรเนาะ แล้วเวลาที่เราต้องร้องเสียงสูงเนี่ย เราก็ต้องเขมวหน้าท้องเข้าไป ขมิบก้นด้วย เกร็งเลยเพื่อให้เหมือนเรากำลังบีบนะคะ ให้แรงอ่ะ มันเกิดเป็นพลังลมที่เราเก็บไว้ในปอดเนี่ย ส่งคลื่นเสียงออกมา เป็นเสียงสูงปี๊ด งั้นเราจะต้องออกแรงเยอะเลย ดังนั้นนะคะ น้องทำถูกแล้ว น้องใช้ร่างกายเล่นดนตรีเป็นคลื่นเสียงเป็นเพลงเพราะๆให้ทุกคนได้ฟังแล้ว คลิปนี้ครูอธิบายกระจ่างนะคะ แล้วเดี๋ยววันนี้เรามาพบกันเที่ยงครึ่ง ครูจ๊ะเอ๋กับน้องพอไลฟ์สดสอนร้องเพลงกันสดๆ มาเรียนพร้อมกัน แล้วก็มาเป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะคะ ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ ขอบคุณ FC ทุกท่าน ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะ ใครอยากเรียนร้องเพลงกับครูทักแชทได้เลย หรือ ไปแอดที่บ้านสีเขียวนะคะ มีตัวแอดก่อนนะ ตัว at sign ข้างหน้า PEK1179S สิงคโปร์ค่ะ แล้วมาพบกันนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ